นี่นะสำหรับที่ร้านนี้นะผมชอบไอ้เครื่องไอ้ตัวนี้มากเลยนี่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆใกล้ๆนี่มันคือ เครื่องดีดโป๊กนี่โอ้นี่ให้ดูแล้วมันออกมาสวยด้วยนะ
เอาไปทำไข่ปิ้ง
เอาไปทำไข่ปิ้งต่อ
แต่ก่อนแต่ก่อนทิ้งเดี๋ยวนี้เป็นเงินหมดเลย
เดี๋ยวนี้เป็นเงินหมดเลยนะ นี่นะนี่ใกล้เสร็จแล้วเหลือตัวใส่ผักนะครับ ฝรั่งยังติดใจนะอร่อยอร่อย อร่อยมากๆนะ
วันไหนจะถึงวันอาทิตย์วันไหนจะถึงอาทิตย์ไม่รู้ว่าขายที่ไหน
<laughs> สวัสดีครับ puklak channel นะ puklak channel คลิปนี้นะผมอยู่ที่ตลาดคอนสารนะครับตลาดคอนสารอยู่ที่อ่าอะไรนะชัยชัยภูมิ นะเป็นตลาดวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมมาเจอร้านอีกหนึ่งร้านที่แบบร้านตลาดนัดที่อลังการมากๆนะครับร้านนี้นี่นี่เดี๋ยวให้ดูอันนี้เขากำลังจะเตรียม อะไรนะลงกระทะนะ เป็นเมนูผัดไทยแต่ว่าของเขาเนี่ยจะมีเป็นเส้นจันทร์กับ เส้นอ่าวุ้นเส้นแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเร็วๆนี้ กดติดตามไว้นะเดี๋ยวจะมีเมนูเพิ่มอีกหนึ่งเมนูอีกหนึ่งเส้นนะนี่ครับที่เขากำลังลงนะครับ นี่เดี๋ยวสวัสดีพ่อค้าแม่ค้าก่อนพ่อค้าแม่ค้าสวัสดีนะครับขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ นี่ไปเดี๋ยวตามเข้าไปดูกันเลยนะครับ แต่ว่าคลิปนี้คลิปนี้ผมไม่ได้มาลำพังนะครับมากับผู้ผู้ใหญ่ใจดีนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะบริษัทยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับที่ยังสนับสนุน puklak channel เราเป็นอย่างดีนะครับ
สร้างเอา ก็ไข่ไก่ฟองน้ำตาลแล้วก็ เอา
นี่อันนี้อันนี้แม่บอกว่าถั่วปนใหม่เลยนะครับวันต่อวันนะครับ นี่นะให้ดูใกล้ๆ นะครับนี่เดี๋ยวไล่ดูเครื่องเทศแม่ก่อนนี่ นี่นะอันนี้ชอบมากเครื่องเนี้ย อันนี้มีขายทั่วไปใช่ไหมไอตัวดิด
มีใน Shopee ค่ะ สั่งได้เลย
นะดูในแอปนะ
Shopee Lazada
<laughs> นะ นี่แค่ดีดปุ๊บนี่ นะขออีกทีขออีกที <laughs> นี่ผมชอบตัวเนี้ยนะ
ใครไหมคะผัดใหม่ๆร้อนๆได้เลยนะคะ
เยอะ ประมาณเกือบสามสิบฟองนะ ไม่ได้ไข่
โอ้โหอันนี้อะไรนะอลังการงานไข่อ่ะพี่
งานงานงานไข่ ไข่แบบ คือทั้งเต้าหู้ทั้งไข่มันนัวมากเลยเนาะ
ครับ
อืม
นี่นะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นผัดไทยนะแต่ว่าเส้นเป็นเส้นอะไรเอ่ย
เส้นจันทร์
เส้นจันทร์ใช่ไหมโอ้นี่ดู เส้นมันใหญ่มากนี่ คือ เส้นจันทร์เขาจะมีเอกลักษณ์ของของของเขาเองอะเนาะ
อืม คือมันโดนน้ำได้
มันกันมันไม่กันน้ำหรอพี่
<laughs> มันโดนน้ำได้มันไม่กันน้ำเออมันกันน้ำได้มันโดนน้ำได้
<laughs>
อืม เส้นมันจะหนึบหนับนะ
ผัดไทยไหมคะสั่งได้เลยค่ะ
ไทยแม่ต้นนะ แต่น้องต้นน่าจะขายอยู่นู่นอยู่สาขาชุมแพ <laughs> ไงพี่ดู เส้นใหญ่มาก เสร็จแล้วเอาถั่วงอกลง ก็น่าจะเป็นร้านหนึ่งที่แบบว่าลูกค้าไม่ต้องต่อคิวเยอะนะเพราะว่าเขาผัดทิ้งได้เยอะแยะนะ แล้วก็ลูกค้าประจำทั้งนั้นนะที่จะมากินมาทานอยู่ที่นี่ เพราะรสชาติยังไงก็ไม่ต้องพูดถึงนะอร่อย ได้
สั่งร้านนี้ได้เลยค่ะ
โอ้โหวันนี้แบบ วันนี้มาเจออลังการมาก เอออันนี้อันนี้ทำอะไรเส้นเส้นอะไรเอ่ย
อ๋อ เส้นเล็ก
อ๋อเป็นเส้นเป็นเส้นจันทร์นี่ตัวนี้ตัวนี้นะครับ
อ๋อเส้นจันทร์มีเส้นเล็กด้วยอ๋อ
ครับ นี่ให้ดูโอ้โหอย่างนี้เลย
ก็จะไม่มีขวดน้ำปลาไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำตาลไม่มีอะไรวางให้อยู่ ใส่
นี่นะ
เลย
อันนี้ซอสสูตรพิเศษ นะ ซอสเดียวไม่ต้องปรุงเพิ่มใช่ไหมพี่ อันนี้คือซอสแบบสูตรพิเศษแล้วนะครับจบแล้วนะตักมา แซ่บอร่อยได้เลย <laughs>
เราก็จะตวงเนาะ
นี่นะนี่เขาก็จะคลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับ
ใครไหมคะผัดใหม่ๆร้อนๆนะ
นี่นะสำหรับที่ร้านนี้นะผมชอบไอ้เครื่องไอ้ตัวนี้มากเลยนี่เดี๋ยวขอดูใกล้ๆใกล้ๆนี่มันคือ
เครื่องดีด
เครื่องดีดโป๊กนี่โอ้ นี่ให้ดูแล้วมันออกมาสวยด้วยนะ
เอาไปทำไข่ปิ้งอะค่ะ
เอาไปทำไข่ปิ้งต่อ
แต่ก่อนแต่ก่อนทิ้งเดี๋ยวนี้เป็นเงินหมดเลย
เดี๋ยวนี้เป็นเงินหมดเลยนะ
อ่า
ร้านนี้บอกขายได้ยันเปลือกไข่
อ่าไข่ลงไข่ลงพระเอก
นี่ เนี่ยชอบมากเลยแล้วมันสวยด้วยนะที่สำคัญเนี่ยให้ดูแบบ นี่เขาเทอย่างนั้นเลยโอ้โห
ใช้นะ เจ้าหน้าที่นะมาทำ ขายผัดไทยเนาะ
นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวเขาจะอะไรนะเตรียมตัวโรยผักใช่ไหมพี่ นี่อันนี้ใส่เขาเรียกอะไรนะใส่ ผักแล้วนะครับนี่ตัวนี้ อันนี้อันนี้คือ
โรยถั่ว
โรยถั่วนะครับ
ที่อื่นก็โรยงาที่นี่โรยถั่ว <laughs> อ๋อไม่ใช่ไก่ย่าง
<laughs> ไม่ใช่ไก่ย่างอ่ะ
อืม
นี่นะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านผัดไทยแม่ต้นนะครับนี่แล้ววันนี้มาเจอคุณแม่ด้วยนี่อันนี้คุณแม่เจ้าของสูตรแม่สวัสดีนะครับ นี่วันนี้มาควบคุมคุณภาพเองเลย <laughs> นี่นะ ถ้ามาเที่ยวแถวเอ่อชัยภูมิใช่ไหม นะต้องแวะเข้ามากินที่นี่นะครับ อยู่ใกล้ชุมแพนะ เนื่องจากว่ามีแบบรับออกงานด้วยใช่ไหมแม่ นะเดี๋ยวถ้าเกิดผู้ใหญ่ท่านไหนสนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์แม่ไว้ให้แล้วกันติดต่อหาแม่ได้ แม่รับงานทั่วประเทศป่ะ ไปทั่วประเทศเลยไปหมดเลยนะ ไอ้เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขากำลังจะเริ่มกระทะใหม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ครับอันนี้เขาเอาเครื่องมาเทแล้วนะ นี่นะอันนี้เดี๋ยวสอบถามคุณแม่ก่อนแม่ครับถ้าเกิดว่าคนดูเขาสนใจแฟรนไชส์แม่มีไหม
มีค่ะ
มีนะติดต่อหาแม่ได้เนาะ
จ้ะติดต่อเลย
นะครับก็เดี๋ยวเบอร์อยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะเดี๋ยวผมขอเบอร์แม่ไว้ด้วย
ค่ะ ครับ จ้ะจ้ะ
นะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูต่อดูต่อถ้าใครสนใจอยากมีอาชีพนะติดต่อหาแม่ได้เลย
จ้ะจ้ะจ้ะได้เลย
นะครับ รับออกงานมีแฟรนไชส์นะครับ
จ้ะจ้ะ
นี่นะ อันนี้เขาก็จะทำการผัดเส้นก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไข่เขาจะลงที่หลัง แต่ผมชอบที่ตอกไข่เขามากเลยอ่ะแบบ นะมันดิดโป๊ะแปะโป๊ะแปะแล้วมันออกมาสวยด้วยนะตัวเปลือกไข่อ่ะ นี่อันนี้เป็นผัดไทยผัดไทยเส้นจันทร์นะครับ นี่เดี๋ยวถามพ่อค้าก่อนคนผัดอันนี้ผัดวันหนึ่งกี่โลเนี่ยเส้น
ก็ แล้วแต่วันครับ
แล้วแล้วแต่วันวันนี้เอามาเท่าไหร่
วันนี้ต้องถามเถ้าแก่ครับ
เท่าแก่เท่าแก่วันนี้เอามากี่โลเนี่ย เดี๋ยวเท่าแก่ยุ่งอยู่ <laughs> นี่ดูอ่ะโอ้โหลูกค้าเนี่ยแบบรุมล้อมมากมายเลยนะครับ เนี่ยห่อละยี่สิบห้าบาทนะครับ เดี๋ยวถาม วันวันนี้แม่ค้าเอามากี่โลครับเนี่ยเส้น
อ่าสี่สิบค่ะ
สี่สิบโลนะครับเฉพาะเส้นจันทร์อย่างเดียว
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้วุ้นเส้นไม่เกี่ยวนะเส้นจันทร์อย่างเดียวสี่สิบโลนะครับ นี่นะนี่ใกล้เสร็จแล้วเหลือตัวใส่ผักนะครับ นี่นะให้ดูนะแบบ เสร็จแล้วอันนี้อันนี้ยังไม่เสร็จนะอันนี้เดี๋ยวเขาจะรอโรย โรยอันนี้มาเป็นถั่วงอกนะครับนี่
แม่ไปไหนแล้ว
<laughs> อันนี้ตอนผัดผักนี่เขาก็จะปิดไฟใช่ไหม นี่อันนี้เขาก็จะปิดไฟปิดไฟไว้นะครับเอาแค่ความร้อนของเส้นเนาะ เพราะถ้าเกิดจุดไปปุ๊บเดี๋ยวผักมันจะสุกมันจะเละเกินไป ถูกแม่นบอ
แล้วก็กระทะมันจะไหม้ด้วย
ต่อกระทะมันจะไหม้ด้วยเนาะเพราะว่ามันแห้งแล้วเนาะ เอ้น้ำมันแบบเข้าไปอยู่ในเส้นแล้วนะ
ค่ะเดินมาสั่งด้านนี้ได้เลยนะคะ
นี่อันนี้ อันนี้จะเป็นกระทะที่จะเป็นอ่าแผนกห่อ
ผัดไทยไหมคะผัดใหม่ร้อนๆด้านนี้เลยนะคะ สั่งได้เลยนะจ๊ะ มีห่อนี้ค่ะ
นี่เคยนับไหมว่าวันวันหนึ่งขายประมาณกี่กี่ร้อยกี่พันห่อเนี่ย ไม่เคยนับนะ
ไม่เคย
<laughs>
ขายดีมาก
ขายดีมากอร่อยนะ
อร่อยด้วยนี่ติดใจเลยรีวิวลูกค้าเลยค่ะ
นี่ อันนี้ฝรั่งยังติดใจนะอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยมากมาก
อร่อยมากๆนะ
วันไหนจะถึงวันอาทิตย์วันไหนจะถึงอาทิตย์ไม่รู้ว่าขายที่ไหนจังหวัด
<laughs>
อ่าชุมแพถนนคนเดินนะคะทุกวันศุกร์แล้วก็จะมีหน้าร้านด้วย
นะครับขอบคุณครับ
ผัดใหม่ๆร้อนๆด้านนี้เลยนะคะ สั่งได้นะคะ เด็กทานได้จ้า ผัดไทยไหมคะ
อันนี้คือจะเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ใส่เหลือใส่ผักอย่างเดียว
ครับผม
นะครับ
เราจะใส่ผักแล้วก็
ตักมาห่อนะ
อันนี้คือเสร็จแล้ว
อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะอันนี้เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวเหลือใส่ผักแล้วก็คลุกเคล้าอีกรอบหนึ่งนะก็ อร่อยแล้วนะครับ นี่นะ นี่อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ คลุกเคล้าอีกทีเดียวนะ อ่าครับโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้puklak channel ด้วยนะครับ puklak channel เราก็จะไปหาของกินของอร่อยนะให้ทุกท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับ นี่คลิปนี้เจ๊ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อครัวด้วยนะครับ